สวัสดียามเที่ยงครับผมพี่น้อง เที่ยงๆ นี่ก็พ้อกับช่องลุงอ้วนบ้านนาคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้เลี้ยงงัวพี่น้อง มื้อนี้ พิกัดบ้านลุงอ้วนกับพี่ละ บ้านหนองหอยห้วยคู ตำบลนาหนัง โพนพิสัย หนองคายพี่น้อง มื้อนี้ลุงอ้วนมาเลี้ยงงัวกับลูกมื้อนี้ เลี้ยงงัวสามคนสี่คนมื้อละ ทั้งดอง ดองลัดอยู่ทางหนึ่งพุ้นน่ะ อยู่เถียงนาพุ้น ปล่อยออกจากลวดจากหม่องรอบในท่งของเจ้าของพี่น้องมื้อนี้ เพิ่นได้เดินทางไกลนำหญ้ามา ย่างนำกับบ่ทัน โอ้ย ลัดอยู่คนละจุดละหม่อง พุ้นลูกชายทางพุ้น ดองก็อยู่เถียงนาทางหนึ่งอีก เฮ้ย บ่ให้เพิ่นย่างจั่งใดล่ะพี่น้องเอ้ย เบิ่งหน้านะ <laughs> จักหญ้าอยู่ไส เพิ่นก็สนุกย่างตัวบัดนี้ ว่ามันเดือนหงายเด้อนี่ แดดคักเด้อนี่ แดดเดือน 4 เอาไปลงไป ย่างก็ไปบ่คร้านย่าง เจ้าของก็บ่คร้านเมื่อยกันแล้วเว้ย เซาแล้ว หอบแดดแล้วพี่น้องเอ้ย เพิ่นออกจากลวดใหม่ซะแล้ว อีพ่อเอ้ย สาวกันบัดนี้ สาวหาหญ้า ไฟไหม้แล้วไหมพี่น้องเอ้ย ฝนตกมาใส่บางสองสามมื้อขึ้นหลัง ใครอยู่ขี้ฝุ่นไฟว่าไง ว่านะ จักเพิ่นสิพากันสาวไปใส่บุ เอา ไปเบิ่งดู พ่อกระโหนดใหญ่พาลูกพาเต้าสาวอะ ไป สาวหาหญ้า งัวบ่หลายดอกพี่น้อง จัก 30 ตัวนี่แหละ สองคอก เพิ่นไปไสเนาะบาดนี้ เลี้ยงไปนำ ถ่ายคลิปไปนำพี่น้องเอ้ย ย่างนำงัว น้าพรลาวเปิดประตูไว้บ่นี่ ไล่เข้าไปในสวนปาล์มบ่เหรอ ลาวเปิดประตูไว้บ่นี่ ลาวเก็บปาล์มอยู่พุ้นกับน้องท็อป ไปก็ไปตั๊ว เออ อันนี้เขาไปสวนปาล์มติ เปิดประตูให้มันดู มันอยากสาว มันอยากย่างเข้าไปในสวนปาล์มตินี่ เปิดดูซะ เปิดประตู <laughs> เดี๋ยวมันเห็นกันมา มันก็สิเข้าดอก มันเคยเข้าอยู่ดอก เปิดประตูให้บักเข็มพาหมู่เข้าไปดู ภาพตัด มืดตึ๊บเลยบัดนี้ ความฮ้อน